เติมตัวเลขแสดงจำนวน จำนวนใด บวก 24 เท่ากับ 30 เราต้องการหา อีกหนึ่งจำนวนนะคะ เป็นการบวกในการหาคำตอบ เราจะ ใช้วิธีลบช่วยในการหาคำตอบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราก็จะนำ 30 ลบ 24 30 ลบ 24 24 แล้วนับให้ถึง 30 ค่ะ ชูเพิ่มขึ้นมาทีละ 1 นิ้ว 24 แล้ว 25 26 27 28 29 30 เท่าไหร่คะ ได้ 6 ก็คือ 30 ลบ 24 เท่ากับ 6 ดังนั้นจำนวนใดบวก 24 เท่ากับ 30 ให้ดูบรรทัดสุดท้ายกับบรรทัดที่อยู่ติดกันนะคะ มีจำนวนที่เหมือนกันก็คือ 24 กับ 24 30 กับ 30 เหลืออีกหนึ่งจำนวนที่เราจะนำมาเติมก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ 6 ดังนั้น 6 บวก 24 เท่ากับ 30 6 บวก 24 เท่ากับ 30 ทำการบวกค่ะ 24 ไว้ในใจ 6 กลางออกมา ชูออกมา 6 นิ้วนะคะ นับรวมกัน 24 แล้ว 25 26 27 28 29 30 6 บวก 24 เท่ากับ 30 แสดงว่าจำนวนที่เราเติมคือ 6 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง